สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณครูในหัวข้อ ทักษะและบุคลิกภาพของเด็กรุ่นใหม่ค่ะ เราจะ มาให้คุณครูแนะนำตัวกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อพวงรัตน์อดุลนะคะ ก็เป็นครูโรงเรียนวรนารีเฉลิม สอนวิชาศิลปะทัศนศิลป์ค่ะนะคะ นอกจากครูสอนศิลปะทัศนศิลป์แล้วครูก็จะเป็นสายบริหารก็เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการนะคะ ก็ตอนนี้เห็นว่าจะมาถามนะในเรื่องของอันนี้ไอเรื่องของทักษะและเรื่องของบุคลิกภาพนะคะหลายๆอย่างเนาะ ก็เดี๋ยวหนูมีคำถามอะไรจะถามครูมั้งคะ
หนูอยากจะรู้ว่าลักษณะงานของคุณครูนี่เป็นยังไงคะ
อ๋อลักษณะงานของครูนี่ก็ส่วนใหญ่ก็คุณครูนะตอนนี้ก็มีการสอนด้วยนะครูสอนศิลปะม.5 ค่ะแล้วก็วิชาเพิ่มเติมม.3 นะเสร็จแล้วก็ครูก็อยู่สายบริหารก็คือเป็นหัวหน้าฝ่ายงานปกครองก็คือดูแลเรื่องระเบียบวินัยนะทั้งหลายแหล่ของนักเรียนทั้งหมดเลยทีเนี้ยเราก็ต้องเหมือนกับว่าทำงานสองแบบนะคะทำงานสองอย่างคือหนึ่งก็คือเป็นครูสอนศิลปะซึ่งมันมีความเป็นสุนทรีเนาะมีความอิสระแต่มันกลายเป็นว่าพออยู่ฝ่ายปกครองมันมีระเบียบอะมันเราก็ต้องวางตัวให้ถูกนะแบ่งให้เป็นนะคะว่าตรงนี้ระเบียบวินัยเราก็ต้องเอาระเบียบไปจับส่วนงานของศิลปะเราก็โอเพนเต็มที่อิสระนะคะเราก็ค่อนข้างเข้าใจนะคะ
คำถามต่อไปหนูอยากรู้ความคิดเห็นของครูที่มีต่อเด็กรุ่นใหม่อะค่ะ
เด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่นี้ค่อนข้างก็น่าจะชื่นชมนะคะเด็กรุ่นใหม่คือกล้าคิดกล้าแสดงออกแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเก่งนะคะเพราะว่ามีโปรแกรมหลายๆอย่างหลายๆโปรแกรมเลยที่ออกมาใหม่และเด็กรุ่นใหม่นี่หัวไวนะแล้วก็กล้านะกล้าที่จะแบบพูดมากกว่าเดิมนะคะกล้ามากเลยแล้วก็ มีความคิดสร้างสรรค์นะครูว่านะเพราะว่าตอนนี้แบบว่าคือโลกมันกว้างอะโลกในทางอินเทอร์เน็ตอะมันกว้างโซเชียลมันกว้างแล้วมันเหมือนกับเราเสพ มันมีความรู้มากมายเลยค่ะในโซเชียลเนาะแล้วเด็กรุ่นใหม่ก็เขาใช้เป็น เออมันก็จะเป็นประโยชน์ก็ต้องชื่นชมเด็กรุ่นใหม่
สายงานของครูนี่มีการร่วมงานกับเด็กรุ่นใหม่บ้างไหม
อ๋อมีการร่วมงานค่ะเกี่ยวกับเด็กรุ่นใหม่ก็ส่วนใหญ่นะคะครูเป็นครูเนาะส่วนใหญ่น้องที่เขาจบ คล้ายๆปี3ปี4ที่ต้องฝึกสอนนะคะก็มาฝึกสอนที่โรงเรียนเหมือนกันนะมาฝึกสอนที่โรงเรียนครูก็เห็นว่าอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ค่ะว่าเขาใช้เทคโนโลยีเป็นนะคะใช้ทำ AI นู่นนี่นั่นคือโปรแกรมนู่นโปรแกรมนี้คือเราบอกเนี่ยเขาทำแป๊บเดียวถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยโปรแกรมมันจะอืดมันจะช้ามันจะค่อนข้างซับซ้อนนานเช่นถ้าครูทำเองนะโปรแกรมก่อนก็เป็น PageMaker แล้วก็จะเป็นพวกอะไรอะPowerPoint อะไรเงี้ยมันเชยมันนานอะแล้วกว่าจะเสร็จนะคะแต่เด็กรุ่นใหม่แป๊บเดียวสั่งตอนเช้าตอนเย็นได้แล้วตอนเที่ยงได้แล้วนะครูคิดว่าเขาเก่งเลยค่ะ
ให้อาจารย์แนะ
นำตัวกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมดร.ภานุมาศ สวยบางดำนะครับ ตำแหน่งรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับ ครับ
ค่ะแล้วก็คำถามแรกที่จะถามอาจารย์นะคะ ลักษณะงานของอาจารย์เนี่ยค่ะเป็นยังไงคะ
ครับ ตอนนี้งานที่ผมดูแลอยู่ก็จะเป็นงานทางด้านวิชาการ นะครับ ในเรื่องของหลักสูตร ในเรื่องของการ พัฒนาเกี่ยวกับนักศึกษาต่างๆนะครับ ในการผลิตบัณฑิตของมหาวิทยาลัยครับ
หน้าที่หลักของอาจารย์เนี่ยค่ะคืออะไรคะ
หน้าที่หลักจริงๆก็คือตอนนี้เนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัย นะครับ ในการกำกับนโยบายเกี่ยวกับทางด้านการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัย เพื่อที่จะ ให้ตอบโจทย์กับ คนรุ่นใหม่ นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่หลักของผมนะครับ
ว่าในวัยที่ต่างกันมีผลอย่างไรในการทำงานบ้างคะ
จริงๆจริงๆมันมองได้สองมุมนะครับ มุมหนึ่งก็คือ วัยมันต่างกันไหม ต่างกัน มีผล แต่ว่าผมมองอย่างนี้นะว่า อันนั้นคือถ้ามองที่ส่วนที่มีผล แต่มองอีกมุมหนึ่ง วัยที่ต่างกันเนี่ย มันไม่ใช่อุปสรรคเสมอไป นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องปรับตัวทั้งคู่ถูกไหมฮะ วัยผมวัยผู้ใหญ่ก็ต้องปรับตัวส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไป เจอกับนักศึกษารุ่นใหม่ๆ ส่วนเด็กรุ่นใหม่ๆนักศึกษารุ่นใหม่ก็ต้องปรับตัวทั้งคู่นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอย่าลืมว่า ถ้าไม่มีการปรับตัวแบบนี้เนื่องจากว่าประเทศเราเนี่ย มันเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยเต็มแล้ว 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อายุมันก็จะมีความห่างกันมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอายุห่างไม่ใช่ปัจจัย หลักที่จะ ให้ ผู้ที่มีอายุ กับ นักศึกษารุ่นใหม่ทำงานร่วมกัน อันนี้ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าการที่จะทำให้การทำงานนี้เกิดประสิทธิภาพได้ก็คิดว่าคงจะต้องจูนเข้าด้วยกัน เพราะอย่าลืมว่ารุ่นผมเองเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Gen X ก็จะเป็นอีกเจนหนึ่งแต่รุ่นของพวกหนูก็จะเป็นรุ่นที่เป็นเจนรุ่นใหม่ Gen Z เข้ามาซึ่ง ไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตเนี่ยก็จะต่างกัน นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายเนี่ยต้องยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันเนี่ย อายุส่วนหนึ่งก็อาจจะมีผลด้วยการเติบโตมาที่ต่างกัน แต่ว่าการปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกัน เช่นเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเนี้ย
ค่ะและนี่ก็คือคำถามทั้งหมดในวันนี้นะคะ พวกเราสามคน ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ ให้การสัมภาษณ์ของเราในวันนี้เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ
คุณทั้งสามคนมากที่มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับ โอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
อยากถามว่าลักษณะงานที่คุณป้าทำเนี่ยเป็นยังไง
เป็น
ทำร้านอาหารใช่ไหม
ร้านอาหาร
ทำร้านอาหารแล้วหน้าที่หลักของป้าเนี่ยในร้านอะส่วนมากจะทำอะไรคะ
ตำส้มตำ
ทำส้มตำไก่ย่าง
ตำส้มตำเหมือนจะทำแทบทุกอย่างเหมือนกัน
อืม แล้วคุณป้าคิดยังไงกับเด็กรุ่นใหม่ที่จะทำงานนี้คะ คิดว่าเขาจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย
ป้าก็คิดว่าเขาคงทำไม่ได้หรอกเพราะงานมันเหนื่อย
อืม
เป็นงาน
แล้วถ้าทำงานเนี่ย คุณป้าต้องการเด็กที่เป็นบุคลิกภาพยังไงในการทำงาน
ตั้งใจทำงาน
อืมมีอีกไหม
ก็มาถึงก็บางทีก็นั่งเล่นแต่โทรศัพท์
อ๋ออยากได้คนที่ตั้งใจทำงาน
อยากได้ตั้งใจทำงาน
อดทนไหมอดทน
อดทนทำงาน
อืม
ความตั้งใจพร้อมที่จะทำงาน